มาลองดูกันครับว่าใส่ปั๊บ 5 ลูกจะได้ปูดำกี่ตัว มาครับ ไปครับ รอน้ำเต็มนะ ปกติจะยกตอนน้ำเต็ม ตอนนี้น้ำลงแห้งแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ยังยกได้อยู่นะครับ ไปยกใส่ลูกแรกดีกว่า อุ้ย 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 โอ้โห มีครับ มี นี่ครับทุกคน ลูกแรกครับทุกคน โอ้โห ปูงามเลยครับ นี่ ลูกแรก โห เบิกฤกษ์ได้สวยมากครับ นี่คือไซพับลูกแรกของเรา จัดมาแล้วหนึ่งตัวครับ นี่ สุดยอดครับ ลูกแรกจัดมาหนึ่งแล้วครับ ไปครับ ไปยกลูกอื่นต่อ ไป เดี๋ยวมาดูลูกที่สองกัน แปว ลูกที่สอง ไม่มีอะไรเลยครับผม มาถึงลูกที่สามครับผม มาดูครับ อุ้ย อุ้ย มาดู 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 ดู นี่ ลูกที่สามของเรา น้ำลงแห้งแล้ว แล้วจะเห็นปูแบบชัดเลยครับ นี่ โอ้ย สวยงามมาก อันนี้ตัวใหญ่สุดแล้วครับตัวนี้ นี่ หนึ่งตัว สอง สาม โอ้ สุดยอดครับผมนี่ ปูงามมากครับทุกคน โอ้ สุดยอดครับ ลูกเดียว ลูกที่สามนี่คือจัดมาสามตัว เต็มไซเลยครับ นี่ ไป ไปลูกที่สี่ที่ห้าดีกว่า ลูกที่สี่ครับผม ลูกที่สี่จัดมาไซเปล่าๆ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลูกที่ห้า ลูกสุดท้ายของภารกิจนี้แล้วนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกัน ลูกสุดท้าย ลูกที่ห้าครับ <laughs> เฮ้ย ลูกที่ห้าทุกคน ลูกที่ห้า นี่ นี่ลูกที่ห้าครับทุกคน ไม่หลาวครับผม ได้มาตัวครับ ไม่หลาว แต่เล็กเกินครับ เล็กมาก ดูครับ ดูใกล้ๆ เล็กมากครับ เล็กมาก ปล่อยดีกว่าครับ เล็กเกิน ปูวันนี้ของเราสี่ตัวเนี่ยที่ผมได้มา ทุกคนคิดว่าทำเมนูอะไรดีครับ
ในเมื่อได้เห็นวิถีการออกหาปูในแบบฉบับของคนเกาะไปแล้วนะครับ มันก็คงต้องจบที่กระบวนการทำอาหารแล้วแหละครับ ลุย